อันของ
ห้องใหญ่ดังจั่งใดตีเบิ่งกันน่ะปลาสุไลโอ้ดังดีต้นแหมดังม่วน
นี่แหละเที่ยแรกข้อยบ่เข้ามาเห็นจักเที่ยแต่เขาสิสร้าง
โอ้ยเจริญเจริญไปฮอดเรือนเฒ่าต่อย
ผลไม้
ไปฮอดถนนดำพุ่นน่ะ
เออข้อยบ่เข้ามาจักเที่ย
คันมักย่างนี่ย่างซอดพู้นเลย
เออเดี๋ยวนะเอาเตาไว้ถ่ายรูปอัน
มาดูอยู่หั้งบ่ได้ย่างเลาะจักเที่ยมาเห็นแต่ส่วนนี้กับส่วนหม้อหม้อทางพู้น
นี่แล้วก็คือพอนั่นล่ะ
เออดีแล้ว
ไกลไกลไกลๆแล้วก็คือพอแล้วเนาะตัวปากปากกับดังเออก็คือพอแล้วเราก็ได้
ข้อยบ่ได้ทันมาเห็นจักเที่ย
ข้อยนั่นก็มีอะไรเทื่อแรกข้อยไล่
ทัน
มาอยู่ข้อยมาฮอดแต่หม้องพุ่น
เคยมาอั่นสวดมนต์ข้ามคืนก็มาดู๋
ทันเคยมานี่อยู่ แต่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันสร้างอันนี้ขึ้น
เนาะ
เคยมางวดหนึ่ง
ตู้ข้อยมาสวดมนต์ข้ามคืน
เด้
มื้อก่อนโควิดตู้ข้อยมาซุปี
โอ
อื้ ม
อยู่ทางเทิงชั้นสอง
ติ
อืม
มาซุปีล่ะมาสวดมนต์ข้ามคืนตั้งแต่ต้นหมู่นี้บ่ทันใหญ่
งามเนาะ
ตอนนี้เป็นดอกแล้ว
อืม
แม่ดอกกะยอมบักหลายแม่หอมหอม
ดอกกะยอมหอม
ดอกกะยอม
ขึ้นไปอยู่ทางพู้นค่อยหอมดอกกะยอมห่วยห่วย
เย็น
เออ
เย็นแล้วอยู่เทิงพู้นเย็นเย็น
ลมพัดไป
นั่งอยู่ล่างว่าเท่าใดเดะไปอยู่ไปนั่งอยู่หั้นน่ะเย็นเย็น
จั่งใดเงียบดีคักแท้
หอมดอกกะยอม
เอ้ยมีแต่เพิ่นปลูกใหม่เดะนะ
บ่
อุโบสถเพิ่นก็งามเนาะ
อืม เพิ่นสร้างแล้วแต่ปีใด
อืมแต่โดนหลายปีแล้ว
สร้างแล้วแต่โดนแล้วเดะ
ขึ้นไปไปบวชมาก็ขึ้นไปเพิ่นไปแห่อ้อมอยู่ตั้งหัน ฟังมาแห่บวชลูกไส้พยุทธ
เออ
อืมบัดนี้ก็วันวันกะละพึก <laughs> กวดเอาพญายุทธนั่ง
ขึ้นไปเทิงพู้นเลยเอาผ้าขึ้นไปเทิงพู้นกองบุญกันอยู่พู้นเออไปโฮมพู้นไปไสล่ะ
ไป
เลาไปไสล่ะว่าหั้นอยู่นี่ตั่ว
พอยสองกินข้าวไปล่ะ ไปกินข้าวไปพอยสองอ่ะ
ลงไปกินพู้นเพิ่นว่า
ลง
เย่
เออหม้องข้าวปลาอาหารอยู่พู้น
มากินพู้นเด้อกัน
น่าก็กินแล้วก็ขึ้นมา
เออ
คือแบบที่
ผมหนาเลือดติด <laughs>
เอาทานี่จักทาแน่น่ะเบิดทุกคนนั่นล่ะมายืนจัก
ดีใจก็ให้ว่าดีใจ
ยืนยืนเยื้องเยื้องเนี่ย
ทาแน่ ยืนไปทางนั้นสิทายเอาอุโบสถเพิ่น
ยืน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 ยับไปอีกก็ได้เออแม่นสิถ่ายให้ติดอุโบสถ
มาแต่ป้าป้อแม่ป้า
เอาเอาเอา
ทุกคนนั่นล่ะ
ข่อยสิเอาลง YouTube เด้อ
อืมเอาอืมลงโหลด
ช่องช่องแม่กายก๋วยเตี๋ยวเบิ่งนำแม่เด้อ
อืม อืมอืมดีดีดี
คุณนายโอ้คุณนายสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวฉันลง YouTube เด้อ
ค่ะ แม่กายไก่กิ้งเนาะ
จริงเพิ่นสอนเพิ่น
นับ
สุดยอด
สอน
แน่คือข้อยบ่ได้ยิ้ม
สุดยอด
เอา
บ่บ่บ่
ว่าได้
ข่อยข่อยข่อยบ่ได้นับ
อันอันนี้ยิ้มก็ได้แล้ววิดีโอ
ข่อยบ่ได้นับยาก
เออ
เออ
ข่อยถ่ายได้ทุก
แล้วถ่ายวิดีโอ
อย่าง
เอาอากายไทยให้เนี่ยข่อยก็อยากเข้ากล้องน้ำเพิ่นคือ
เอาให้ให้เลาถ่ายให้
มามาหนูถ่ายให้คุณแม่
กัน
คุณแม่
เอาเข้าเลยค่ะ
เข้าเลยค่ะเห็นพระอุโบสถเบิดเลยยิ้มโลดยิ้มสวยๆ
เรียบร้อยแล้วนะ
อยากถ่ายจักสิบนาที
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาให้จักฉากแน่น่ะท้ายตอนนี้
อ่ะเท่าน้อยเท่าน้อยเจ้าถ่ายให้เลาเนี่ย
เอานำหมู่จักฉาก
ไหนล่ะปลดล็อกให้หนูก่อน
กูต้องปลดล็อก
ปลดล็อก
เออ
มันบ่แม่นเครื่องหนูหรือบ่ฮู้เด้
แม่นข่อยก็บ่รู้ญ้อนจั่งซั้นล่ะ
ปลดล็อกแล้วก็เอากล้องมา
นี่ล่ะกล้อง
โอเคค่ะ
อืม
สิส่งไปให้อีพิมพ์เบิ่ง
อืม
น้องพิมพ์อยู่ไหนหรอป้ากาย
น้องพิมพ์อยู่เชียงใหม่
โอเคเอาปูเป๋า
ตอนนี้อั่นโอเคขอบคุณค่ะ
ป้าดแม่กายทันสมัยยังสี่
ว่าสิมาอยู่ว่า
เฮ็ดช่องเป็นละเฮ็ดตั้งแต่ปีกายเดือน
เหรอคะ
โอ๊ยคนเบิ่งหลาย
จริงเหรอคะโอ้ยินดีด้วย
จริงคนเบิ่ง เจ็ดร้อยแปดร้อยคน
ยินดีด้วยนะคะ
ยังบ่ผ่านดอกต้องหนึ่งปีก่อนนะ
เออไม่เป็นไรเราก็ต้องแบบว่าอดทนทำไป
สี่พันชั่วโมง แม่นจ้ะแม่นจ้ะมีเสียงเพลงบ่ได้เดะ
เออเออ
อืม
เพราะว่าเขาตรวจสอบเบิด
ป้าป้าพี่น้องป้อง
จ้ะ
พ่อใหญ่เปา
ไปไปเพิ่นว่าไปกิน
อีหลาเอิ้นน่ะ
ฮะ ฮะ
แม่หนอมมาดีค่ะแม่หนอม
ครับสิลงไปหั่นล่ะเออ
อืม
อัน
จ้าจ้า
แม่ป้าพวกน้องบ่ได้อยู่เด้สิพากับปอไปหาหมอ
อืม
กินข้าวแล้วก็สิไปพอยังหมอนรอล่ะแม่ป้าสองแม่
เอาฮ้อนี่ไปใส่รถไว้ซะเถอะหาลืม
สิพาตาไปหาหมอ
เออเออ
อืมดีแล้วล่ะเป็นบุญแล้วล่ะ
หมอ
บ่ต้องเจ็บ
ช่วงท้อง
ท้องทายบ่สะดวกหายาระบาย
มันท้องบ่ดี เราก็นั่งเป็นหมู่กันนี่โอ้อันนั้นนะมัน
ต้นกะยอมดอกหลายหลายหอมหวนหวนอยู่พี่น้อง <laughs> ดอกกะยอม ดอกพะยอม อยู่ข้างพระอุโบสถ
ป้าป้าตา
สวยงามมากเลย <laughs>
เราก็สิออก
งานบวช
ป้า
หลาน
แม่ป้าอยู่นี่
ลูกน้าถม
สิบ่ได้อยู่นำอากาย
จ้า
แม่ป้าสิบ่ได้อยู่นำเลยสิพาตาไปหาหมอ
จ้า อ่า สวัสดีค่ะ
แล้วท้องบ่ดีบัดนี้ทายเป็นหมูก
จ้า
ดีใจก็ให้บ่ดีใจก็ให้ตัว <laughs> ดีใจให้ตัวเพราะว่า
เออ
ปกติกับ แต่ไปเห็นหน้าเท่ากันดีใจกัน
ข้อยยังค่อยบ่ได้ไปไสข้อยไปยาก
เออ
ขายของนี่ขายได้แต่ก็ต้องลุกต้องนั่ง ต้องลุกต้องนั่ง เลี้ยงหลานสามคนพู้นบ่อยากพากเลย
ห้องไผอ่ะ
ร้องกันแล้ว
ของอี ของอีพิมพ์
ห้องซิมได้ทั้งสาม
ลูกสาว
แม่น
อยู่ใส่เหรออยู่ซิม
อยู่เชียงใหม่ อยู่เชียงใหม่พู้นล่ะ
เลี้ยงไปมันไงแล้วกันนั่นหรอก
<laughs> พู้น
มีภาษาบ่
มีผู้ชายผู้หนึ่ง
โอ้โอ้
ที่จริงมีผู้ชายสองล่ะมันตายผู้หนึ่ง ที่จริงมันได้หญิงสองชายสองเดะ ไอ้บักคนใหญ่มันบ่ยังนำตั้งแต่ปีมันมาจากเกาหลีพู้นล่ะ
โอ้ โอ้
โอ้ปีนี้เขาไปหาเงินเกาหลีดี
มันบ่ได้ไปแล้วเลี้ยงลูก
มันลูกใหญ่มันส่งมันไปเด้อ
ผัวเด้
ข้อยนี่ล่ะได้ส่งไปให้เลี้ยงกัน ป้าเขาก็อยู่เชียง
โอ้
อยู่เกาหลีพู้นล่ะก็ส่งมาเลี้ยงช่วยกัน
เออเออเออ
อืม
กินนมกินแพมเพิสนี่ โอ๊ยเบิดเท่านั้น
ลองเสร็จแล้ว สองคนสามคนแต่ว่ามันติดว่างได้
ยังกินนมนั่นซื้อหมดเลย
ย้ายเราขายก๋วยเตี๋ยว
ส่ง ส่งทุก ทุกอาทิตย์
ลองเสร็จแล้วถ้ามันใหญ่ส่งไป
เออ เลี้ยงไป
ไปเลี้ยงเขา
ไปบอกเจ้าของบ่มีคนเนาะ
เออแม่น
คันบ่คัน คันบ่มีจั่งซี้ก็คือบ่มีผู้ต่อไปเดะ
แม่น
บ่
อาจอยู่ไอ้จังหวัดแพร่ อันนั้นก็
แต่ยายนี่แม่มันนั่นเขาไปรับจ้างอยู่กรุงเทพใครอยู่เขา
อันนั้นก็มีลูกสองคน
เออ
ส่งมา ยายเลี้ยงลูกให้เขาเขาส่ง
มันพ่อหน่อยเนาะ
จ้า เขาได้ลูกสองคน คนหนึ่งเฮ็ดงานแล้ว คนหนึ่งเรียนอยู่ปี ปีสองแล้วมั้ง อันนั้นบ่ได้ยากนำเขาดอก เขา
เขาคนรวยแล้ว
สมบูรณ์แบบ เขาสมบูรณ์แบบ
เขาสมแล้ว
แม่น
มีแต่เจ้าของอะยัง
รวย
เป็นจั่งใดก็ยังเป็นจั่งซั้นอยู่คือเก่า
นั่นแหละ อีอยู่นี่เด้อีชัยภูมินี่ไสก่อน
บ่เป็นหยังดอกล่ะพวกเรา
ไอ้บักพรม
อี
โอ๊ย เพิ่นไปนั่งจนล้าแล้วล่ะซุหมู่เนี่ย เออ
ไปอยู่
<laughs> สิไปอยู่
เออสิขึ้นไปอยู่
อันนั้นแหม
นั่งเหยียดขาจะเข้ากัน
อัน
เออ ไปพู้นก็สิได้นั่งเก้าอี้พู้นแหล้วข้อย
อีหนึ่งเด้
ฮะ
อยู่ทางชัยภูมิ
โอ๊ย บ่
อีไหนก็
บักพรมบ่แม่นอี
บ่อีหนึ่งเด้ เขาคนนี้ก็อาแกดอานี่ดีอาถมอาแกดนี่
ใครอะ อำ ก็ไอ้ถม
มันยังจะก้นบุญนั่นนั่นนั่น
อาหมาย
ยังผู้หญิงก็ยังอยู่ห้าคน
ไกลแล้วนะ
อาหมายเดี๋ยวผู้หนึ่ง
คือเก่าล่ะ
อีหมาอยู่แหม
อีหมายอยู่โคราช
โอ้
เราสิว่าอย่าว่าที่คนละ
อันนั้นเขา อันนั้นเขาก็สมบูรณ์แล้วล่ะ
สมบูรณ์
ติ
ลูกเขาทำงานเบิดแล้ว ได้ลูกเขยก็เฮ็ดงานไฟฟ้าไฟหยังไป
ติ
ลูกเขาก็เฮ็ดงาน
ติ
อบต.
เออ
เขาสมบูรณ์แบบ
ติ
บ่สมบูรณ์แบบแต่ข้อยนี่ล่ะ
โอ้
อืมแล้วไปหยังดอกหลายอยู่ไปหามันสมบูรณ์
ว่าเขาเรียนจบบุญ
สมบูรณ์คือเก่า
เออ
แบบเหมือนกันน่ะ
ไปหยังดอก
สมบูรณ์คือเก่าล่ะ
เขาใหญ่แล้วเขาก็สิเบิ่งตาเบิ่ง
โอ้อยู่
เออ
ยายดอก
โคราช
อืม
จักเป็นแนวใดบุ ก็เป็นแนวใดก็เป็นไปซั้นล่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ อยู่ผู้เดียวคือเก่า
บักคมอยู่ไสก่อ
บักพรมอยู่สมุทรปราการ
บักหนึ่งนี่เด้
บักเหน่งอยู่ อยู่จังหวัดน่าน แต่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
โอ้ ที่แล้ว
<laughs> ไอ้ลุง
นี่ล่ะลูกหลายๆก็ไปจั่งซั้นล่ะ
ลุงลุงผายอยู่นครนายก
พูดล่ะ
แต่ก็อยู่กรุงเทพ
เออ
เกษียณแล้วล่ะว่า
อืม
เห็นแต่เป็นเด็กน้อยเนาะนี่จะไปใส่เบิด
โอ๊ย แตกยาวยาวอยู่
ไปไปเลี้ยงควายอะไรควายลงไปนอนน้ำโอ้ยบังดังแดงเอ้ย
อยู่นำหลวงปู่ทอง
อันพ่อปู่ไปเผาถ่านเนาะ
เออ
เอามาตำบักหุ่งสู่หลานกินแม่ติตำบักหุ่ง
ยังไม่กินแซ่บดอกไรควายลงมา
อาแกนี่เป็นผู้อั่นกินอันกินแล้วคือไห้ดังแดงแก่ใบ
ข้อยข้อยนี่ออก ข้อยนี่ออกนอกบ้านตั้งแต่น้อย ข้อยบ่ค่อยรู้จักพี่น้องปานใดเดะ นอก นอกจากผู้เคยไปส่งข้าวสารอีหลี <laughs> จั่งซี้จั่งซี้
อาอาถมเราไปดีอยู่
เออ
ถมเราไปดีดี
แต่พัดลูกบ่อยู่ข้อยบ่ได้ไปเลย
ไปหยังดอกว่าแต่
ว่า
เราไปแล้วก็ไปแวะเล่น
สองไม่แย่หัวงอกเลยจะ
<laughs> ถ้าอยู่ดีมีแรงเนาะ
เอออยู่ดีมีแห้งได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ใกล้นี่ล่ะเป็นจังไดก็ไม่แย่หัวงอกสอง
กูมาโรงเรียนนำเพิ่นอยู่นี่